สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการเล่านิยายจีนแปลเรื่องราชันเทพเจ้า เรื่องนี้มันยาวมากแล้วก็เข้าใจยากด้วย แต่มันก็สนุกมากเหมือนกัน ยี่หนอก็เลยหยิบมาอ่านแล้วก็ย่อๆมาเล่าให้พวกเราฟังกัน ครั้งละ 5 ตอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยี่หนอด้วยเนอะ ความเดิมจากตอนที่แล้วตลอดการประลองหลายวันที่ผ่านไปเจ้าเฟิงพยายามเอาชนะคู่ต่อสู้ให้ได้เร็วที่สุด เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการทำความเข้าใจที่จะสร้างหน่อสำนึกรู้ เขาดวงดีไม่ได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเกินไปทำให้กลายเป็นม้ามืดอันดับหนึ่งของลานประลองเหนือ หลังจากชนะรวด 43 ครั้ง และแล้วในการประลองครั้งที่ 44 เขาถูกปิงฉุยเย่เรียกชื่อขอท้าประลอง ซึ่งตามกฎแล้วแต่ละคนจะเรียกชื่อท้าประลองได้ 3 ครั้ง แต่ละครั้งถ้าแพ้จะเสียวาสนามังกรมากกว่าปกติ 2 เท่า แต่ถ้าชนะจะได้วาสนามังกรน้อยกว่าปกติครึ่งหนึ่ง นั่นทำให้เจ้าเฟิงไม่เข้าใจว่าเหตุใดนางจึงเรียกชื่อท้าประลองกับตน นางคือคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เจ้าเฟิงได้เจอตั้งแต่เริ่มการประลองมา ในบรรดาม้ามืดทั้ง 4 แห่งลานประลองเหนือ มีเพียงปิงฉุยเย่และเจ้าเฟิงที่ยังคงชนะติดต่อกัน 44 ครั้ง ปิงฉุยเย่ยืนนิ่งอยู่บนลานประลอง ในตาเย็นชา สีหน้าเกลียดชังเหยียดหยาม นางไม่ค่อยพอใจที่เจ้าเฟิงมีพลังอยู่เพียงแค่ขั้นมนุษย์แท้ระดับต่ำ แต่กลับสามารถยืนอยู่ในระดับเดียวกันกับนางได้ นางถือว่าเป็นเรื่องน่าอับอาย และนางอยากจะเป็นม้ามืดอันดับหนึ่งเพียงผู้เดียว จึงขอท้าประลองเจ้าเฟิง ซึ่งครองตำแหน่งม้ามืดอันดับหนึ่งของลานประลองเหนือร่วมกับนาง ถ้าใครชนะก็จะกลายเป็นม้ามืดอันดับหนึ่งของลานประลองเหนือที่แท้จริง เมื่อรู้ถึงเหตุผลเจ้าเฟิงก็รับความจริงได้ เขาอาจจะมีโอกาสชนะไม่มากนัก แต่เขามีโอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากการศึกษาวิธีการต่อสู้ของนางได้ ปิงฉุยเย่เพิ่งบรรลุสู่ขั้นผู้วิเศษแท้ได้ไม่นาน แต่หน่อสำนึกรู้กลับเทียบได้กับขั้นผู้วิเศษแท้ระดับต่ำทำการเชื่อมต่อกับไอสวรรค์ได้แข็งแกร่งอย่างมาก ปราณจิตวิญญาณเย็นเยียบที่นางปลดปล่อยออกมาทำให้เจ้าเฟิงรู้สึกหนาวเล็กน้อย เจ้าเฟิงใช้ดวงตาเทพเจ้ามองไปยังร่างของคู่ต่อสู้ จ้องไปยังจุดชีพจรและปราณจิตวิญญาณรวมถึงพลังสายเลือด แต่ปิงฉุยเย่ก็รับรู้ได้ ใบหน้างดงามแดงก่ำสบถด่าหาว่าเจ้าเฟิงลามก นางวาดมือออกส่งสายลมพัดไปยังร่างของเจ้าเฟิงอย่างรุนแรง สายลมเหนือพัดกระโชกรุนแรงไปทั่วทั้งบริเวณ1ลี้ สามารถเปลี่ยนผู้ที่ฝึกตนในขั้นมนุษย์แท้ระดับสุดยอดให้กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งได้ในเสี้ยววินาที ถ้าสัมผัสโดนมันเข้าตรงๆ ปิงฉุยเย่ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอับอาย สร้างสายลมเหนือขึ้นซ้ำๆ 7-8 ครั้งติดต่อกัน เจ้าเฟิงรับรู้ได้เพียงว่าสายลมเย็นเยียบที่ไหลบ่ามาอย่างไร้ที่สิ้นสุด เลือดเนื้อของเขาหลายส่วนแข็งค้าง การโคจรปราณจิตวิญญาณล่าช้าติดขัดลำบากอยู่บ้าง เขากลับกลายเป็นเงาร่างสายฟ้าจางหายไปจากที่เดิม เงาร่างของเจ้าเฟิงที่ล่าถอยออกไปเรื่อยๆได้ใช้กระบวนท่ากรงเล็บอัศนีและคลื่นวงแหวนอัศนีและอื่นๆซ้ำๆแต่ก็ไม่อาจเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายตรงๆได้ทุกการปะทะกันจบลงที่การพ่ายแพ้ของเจ้าเฟิง เจ้าเฟิงยังไม่ได้ใช้พลังสายเลือดและวิชาดวงตาทั้งสี่ปิงฉุยเย่เองก็ไม่ได้ใช้พลังสายเลือดและท่าไม้ตายเหมือนกันในวินาทีสำคัญเจ้าเฟิงจะสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีได้อย่างหวุดหวิดเสมอหากผิดพลาดแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็อาจจะถูกแช่แข็งเป็นรูปปั้นน้ำแข็งพ่ายแพ้อย่างยับเยินได้แต่เจ้าเฟิงก็เปลี่ยนความอันตรายให้เป็นความปลอดภัยได้ทุกครั้งเขาเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดเข้าใจถึงการโคจรของปราณจิตวิญญาณในร่างของปิงฉุยเย่อย่างชัดเจนรวมทั้งการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อและกระดูกทำให้สามารถคาดเดาถึงเส้นทางการโจมตีของอีกฝ่ายได้ปิงฉุยเย่ไม่ได้เชี่ยวชาญในการเคลื่อนไหวจึงมักจะถูกเจ้าเฟิงคาดเดาเส้นทางการโจมตีได้ทุกครั้ง แม้ดูเหมือนว่าจะไม่อาจเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ความจริงแล้วเจ้าเฟิงเป็นฝ่ายได้ควบคุมสถานการณ์ไว้ทั้งหมด จิตวิญญาณหนานจือรู้สึกริษยาขึ้นเล็กน้อยเขารับรู้ได้ว่าสายเลือดดวงตาของเจ้าเฟิงสามารถเข้าใจถึงความแข็งแกร่งอ่านสถานการณ์ได้ขาดควบคุมทุกแง่มุมเอาไว้จากนั้นจึงเป็นแหล่งกำเนิดจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งใช้วิชาลวงตาได้สัญชาตญาณบอกเขาว่าดวงตาเทพเจ้าของเจ้าเฟิงไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่เห็นเมื่อดวงตาเขาสบเข้ากับดวงตาซ้ายของอีกฝ่ายสายเลือดดวงตาของเขาเกิดสั่นสะท้านกระวนกระวายเป็นครั้งแรกหลังจากผ่านไปหลายสิบกระบวนท่าเงาร่างอัศนีของเจ้าเฟิงเข้าสู่สภาวะไร้เงาไร้ร่องรอยเจ้าเฟิงไม่ได้รับมือการโจมตีของปิงฉุยเย่ตรงๆทำเพียงหลบเลี่ยงแต่นางก็ไม่ใช่คนโง่จึงค่อยๆสงบใจลงไม่ใช้ปราณจิตวิญญาณให้เสียเปล่าอีกนางหยุดโจมตีแล้วยิ้มอย่างเฉยชาออกมา ปราณจิตวิญญาณเย็นเยียบที่น่าพรั่นพรึงแพร่กระจายออกมาอย่างไม่หยุดยั้งเจ้าเฟิงหน้าเปลี่ยนสีรับรู้ได้ถึงหน่อสำนึกรู้ของปิงฉุยเย่ถูกกระตุ้นจนถึงขีดสุดปิงฉุยเย่ทะยานขึ้นร่ายรำมือทั้งสองวาดไปมาอย่างไม่หยุดยั้งสร้างพายุน้ำแข็งพัดกระจายไปทุกทิศทางอย่างน่าหวาดกลัว สร้างวงแหวนน้ำแข็งที่แหลมคมออกมาจำนวนนับไม่ถ้วน เพียงแค่เฉือนผ่านก็อาจได้รับบาดเจ็บได้ ปิงฉุยเย่ใช้ระเบิดคมมีดสายลมหนาวเพื่อไล่ตอนเจ้าเฟิงให้มีที่หลบน้อยที่สุด สีหน้าของเจ้าเฟิงย่ำแย่ทิ้งร่างลงบนพื้นของสามปทุม รอบสามปทุมเกิดประกายไฟจากการปะทะกับคมมีดรูปวงแหวนของระเบิดคมมีดสายลมเหนือทำให้กลีบดอกของสามปทุมหม่นแสงลง เป็นบางครั้ง เจ้าเฟิงถอนหายใจอย่างโล่งอก สามปทุมปล่อยฉีเซียงเหนื่อยล้าและกระตุ้นกำหนัดให้แพร่กระจายออก ทำให้ปิงฉุยเย่ต้องร้องอุทานออกมาพร้อมกับล่าถอยไปหลายสิบหลา ในตอนนี้ปิงฉุยเย่เริ่มโจมตีอีกครั้ง คลื่นพายุความเย็นรวมตัวกันในความว่างเปล่า สร้างแรงกดดันเย็นเยียบที่ยากจะต้านทานขึ้นในเสี้ยววินาที ก่อนจะหลอมรวมกันเป็นรูปนกฟีนิกซ์ขึ้น มันคือพลังสายเลือดของปิงฉุยเย่ สายเลือดเทพเจ้าในร่างของเจ้าเฟิงสั่นสะท้าน เขารู้สึกย่ำแย่ แทบจะหายใจไม่ออก เขาสังเกตเห็นว่าลักษณะของสายเลือดอีกฝ่ายเหมือนกันกับของเขา ดังนั้นกฎแห่งสายเลือดก็ย่อมเหมาะสมต่อเขา ในสมองของเจ้าเฟิงก็เริ่มวิเคราะห์การใช้พลังสายเลือดของปิงฉุยเย่แล้วนำมาใช้กับร่างกายของตน เขามีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันกับนาง ทั้งสองมือร่ายรำอย่างรวดเร็ว ปรากฏเงาสีฟ้าเย็นเยียบพร่าเลือนขึ้นด้านหลัง รูปลักษณ์ยิ่งใหญ่สง่างาม นั่งอยู่บนบัลลังก์น้ำแข็งที่แตกหักพร่าเลือน ราวกับราชาแห่งสายลมในฤดูเหมัน สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ราชินีฉวนปิงจ้องมองไปยังเงายิ่งใหญ่บนบัลลังก์เบื้องหลังของเจ้าเฟิงด้วยท่าทีที่ค่อนข้างประหลาดใจ เงานั้นมีรูปลักษณ์ของบรรพบุรุษแห่งสายเลือดที่มีกลิ่นอายสายเลือดที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ แม้แต่ผู้สูงศักดิ์ในขอบเขตแก่นก่อกำเนิดก็ไม่อาจที่จะเข้าใจถึงต้นกำเนิดและพลังของมันได้อย่างชัดเจน เจ้าเฟิงวาดมือข้างหนึ่งออก พลังฝ่ามือ สายฟ้าผลิออกมาเป็นรูปดอกบัว เสียงสายฟ้าร้องคลืนครางดังลั่น มันคือแก่นแท้ของมรดกอัศนีและคัมภีร์บุปผาลึกลับ ที่หลอมรวมตัวกันอย่างสมบูรณ์ ทำความเข้าใจและสร้างหน่อสำนึกรู้ของเจ้าเฟิงให้มีความพัฒนาอย่างมาก พลังที่ฝ่ามือของเจ้าเฟิงใช้ขยายออกจนมีขนาดราว10 หลา บุปผาเหมันอัศนีผลิบานอย่างงดงาม ท่าทางยิ่งใหญ่ โอหัง ตูม ฟีนิกซ์ปะทะเข้ากับบุปผาส่งเสียงแตกหักออกมาอย่างน่ากลัว บุปผาอัศนีเหมันระเบิดขึ้นกลางอากาศ ฟีนิกซ์สายลมเหมันคำรามของปิงฉุยเย่ยังเหนือกว่า พาร่างที่ยับเยินของมันไปโจมตียังเจ้าเฟิง สามปทุมสั่นสะท้านเล็กน้อย เงาร่างบนบัลลังก์ข้างหลังส่งเสียงคำรามออกมา เสริมการป้องกันอย่างลึกลับ ปิงฉุยเย่จ้องมองไปยังเจ้าเฟิงอย่างไม่อยากเชื่อสายตา ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะครอบครองมรดกสายเลือดที่ทรงพลังขนาดนี้ อีกทั้งคุณสมบัติของสายเลือดก็เหมือนกับของนาง จากนั้นปิงฉุยเย่ก็ลงมือโจมตีอีกครั้ง ฟีนิกซ์พุ่งเข้าใส่เจ้าเฟิง อีกฝ่ายใช้บุปผาเหมันอัศนีเข้าปะทะ เจ้าเฟิงเริ่มคุ้นเคยกับกระบวนท่านี้มากขึ้น จึงใช้ออกหลายฝ่ามือในครั้งเดียวกัน ความต่างกันของพลังฝึกตนทำให้เจ้าเฟิงรับมือกับอีกฝ่ายตรงๆได้อย่างยากลำบาก ตกอยู่ในสภาวะเสียเปรียบ ปิงฉุยเย่มุ่นคิ้วเข้าหากัน รับรู้ได้ถึงแรงคุกคาม เพราะได้รับการเสริมพลังอย่างลึกลับของบัลลังก์น้ำแข็งทำให้การโจมตีที่สามารถฝ่าการป้องกันไปได้ และพลังความเย็นที่รุกรานเข้ามาใกล้เจ้าเฟิงหายไปอย่างลึกลับ ยิ่งนานเงายิ่งใหญ่และบัลลังก์น้ำแข็งก็ยิ่งส่องสว่างมากขึ้นทำให้เจ้าเฟิงสามารถปะทะกับปิงฉุยเย่ตรงๆได้ เงาร่างบรรพบุรุษสายเลือดของเขาสามารถดูดกลืนความเย็นได้ทำให้ทั้งโจมตีและป้องกันได้ พลังของปิงฉุยเย่แข็งแกร่งกว่าเจ้าเฟิง แต่เจ้าเฟิงคล่องแคล่วว่องไวกว่า บุปผาเหมันอัศนีผลิบานกลางอากาศอย่างงดงามครั้งแล้วครั้งเล่า การต่อสู้บนลานประลองเหนือดึงดูดความสนใจของอัจฉริยะและผู้ชมทุกคนในลานประลองชางกู่ หลังจากดูเงียบๆอยู่นาน ปิงเว่ยเซียนจือก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราวกระซิบว่าน้องสาวของนางจะเป็นฝ่ายชนะ ฉินคุนอู เซี่ยเชียนชาง และเนตรวิญญาณหนานจือ ต่างก็ครุ่นคิดวิเคราะห์และคิดเช่นเดียวกัน นั่นเพราะไม่ว่าจะเป็นมรดกสายเลือดใด ก็ไม่อาจคงอยู่ไปได้ตลอดการต่อสู้ เมื่อสูญเสียการสนับสนุนจากพลังสายเลือดไป เจ้าเฟิงคงไม่อาจจะรับมือกับยอดฝีมือขั้นผู้วิเศษแท้ได้พลังสายเลือดเป็นมรดกจากบรรพบุรุษ เมื่อใช้ไปจนหมดก็ยากที่จะเติมเต็ม ความเร็วการฟื้นฟูของพลังสายเลือดอยู่ในขั้นเลวร้ายกว่าปราณจิตวิญญาณอย่างมาก เจ้าเฟิงเองก็รู้ว่าตนจะแพ้ แต่เขาก็ไม่อยากจะแพ้แบบนี้ จึงคิดว่าจะลองใช้วิชาพลังจิต แต่หน่อสำนึกรู้ของอีกฝ่ายทรงพลังมาก ขอบเขตจิตวิญญาณดี โอกาสที่จะทำสำเร็จจึงยาก หลังจากวิเคราะห์วิชาดวงตาในที่สุดก็พบว่าวิชาที่เหมาะสมที่สุดก็คือเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้า เขาจึงตัดสินใจใช้วิชานี้ออกไปทำให้ร่างกายและจิตใจของปิงฉุยเย่สั่นสะท้าน รับรู้ได้ถึงความกระวนกระวายที่ไม่อาจอธิบายเนตรวิญญาณหนานจือที่อยู่ด้านล่างลานประลองตะโกนเสียงดังใบหน้าเต็มไปด้วยความประหลาดใจ นี่เป็นไปได้อย่างไร นี่คือกระบวนท่าวิชาของตระกูลอูของข้า เนตรวิญญาณผลาญจิต แสงสว่างจ้าของเพลิงอัศนีในดวงตาซ้ายของเจ้าเฟิงส่องประกายวูบหนึ่งก่อนที่จะจางหายไปในเสี้ยวพริบตา ปิงฉุยเย่กรีดร้องออกมาหน้าซีดเหงื่อไหลย้อยเต็มหน้าผาก นางรีบโคจรปราณจิตวิญญาณ บนผิวของนางมีลวดลายเยือกเย็นขึ้น เพลิงอัศนีที่อาละวาดอยู่ในร่างของนางถูกทำลายไปเสียส่วนมากแต่มันไม่ทันการ ผิวของปิงฉุยเย่เต็มไปด้วยรอยไหม้หลายแห่ง และส่วนที่ยับเยินมากที่สุดก็คือจิตใจ ปิงฉุยเย่กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ล้มลงบนพื้น ไฟที่มองไม่เห็นอาละวาดอยู่ในจิตวิญญาณของนาง ทำให้นางได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างที่ไม่อาจคาดคิด สีหน้าของปิงเว่ยเซียนจือเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงเนตรวิญญาณหนานจือกัดฟันกรอดด้วยความไม่พอใจที่เจ้าเฟิงลอกเลียนแบบกระบวนท่าของเขามา แต่พลังโจมตีและการทำลายกลับเหนือกว่า ความรู้สึกของเขาจึงเต็มไปด้วยความริษยา โกรธแค้น ในที่สุดเขาก็รู้ว่าความสามารถที่น่ากลัวที่สุดของสายเลือดดวงตาของเจ้าเฟิง คือการทำความเข้าใจวิชาของคู่ต่อสู้ ลอกเลียนแบบวิชาของผู้อื่น ในที่สุดแพ้ชนะก็ถูกตัดสินในการมองเพียงครั้งเดียว ส่วนเจ้าเฟิงชะงักไปเล็กน้อย พลังของเพลิงอัศนีเนตรเทพเจ้าเหนือกว่าที่เขาคาดไว้ คู่ต่อสู้ของเขาในตอนนี้ตกอยู่ในสภาวะบาดเจ็บสาหัสและสิ้นหวัง เพลิงอัศนีบดขยี้ทำลายจิตวิญญาณของปิงฉุยเย่ ความเจ็บปวดที่ราวกับถูกเผาไหม้ทั้งเป็นมากกว่าปกตินับสิบนับร้อยเท่า ปิงเว่ยเซียนจือและราชินีฉวนปิงร้องบอกให้นางรีบเอ่ยยอมแพ้ แต่ไม่ทันไรเสียงกรีดร้องของปิงฉุยเย่ก็หยุดลงและหมดสติไป จากคำสั่งของเจ้าเฟิงสว่างจ้าขึ้น เปลี่ยนจากสีทองแดงเข้มกลายเป็นสีเงินสว่าง สัญลักษณ์มังกรปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เขาเดินลงจากลานประลอง รับรู้ได้ถึงจิตสังหารเย็นเยียบจากปิงเว่ยเซียนจือ และเปลวเพลิงริษยาของเนตรวิญญาณหนานจือการประลองรอบแรกเข้าสู่ช่วงสุดท้าย สี่ม้ามืดแห่งลานประลองเหนือมีเพียงเจ้าเฟิงที่ชนะติดต่อกัน 45 ครั้ง เขาจึงกลายเป็นม้ามืดอันดับหนึ่งของลานประลองเหนือเพียงผู้เดียว ซินหวูเฮิงใช้มือเดียวในการประลองเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เหนือกว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งจบการประลองรอบแรก รอบแรกของงานชุมนุมเซียนมังกรยังไม่ทันสิ้นสุด แต่กลับปรากฏภาพมรดกที่สองขึ้นแล้ว น่าเสียดายที่ยังไม่มีวี่แววของสี่มหามรดก เจ้าเฟิงยังคงนั่งขัดสมาธิทุกความตั้งใจใช้ในการสร้างหน่อสำนึกรู้ ในตอนนี้หน่อสำนึกรู้ในจิตใจของเจ้าเฟิงชัดเจนมากขึ้น ถือว่าถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เจ้าเฟิงทอดถอนใจ เขาตระหนักได้ว่าการที่เขายังไม่บรรลุสู่ขั้นผู้วิเศษแท้ แต่สามารถสร้างหน่อสำนึกรู้ขึ้นได้ นับว่าเกินธรรมดาแล้ว แต่เขาก็ยังโลภมาก อยากจะหลอมรวมแก่นแท้ของคัมภีร์บุปผาลึกลับเข้าไปด้วย เจ้าเฟิงไม่ยอมแพ้กัดฟันดิ้นรนเดินหน้าต่อไปภายใต้แรงกดดัน แล้วตราคำสั่งของเขาก็ร้องเตือน เจ้าเฟิงจึงจะออกไปประลอง แต่คู่ต่อสู้กลับเอ่ยยอมแพ้ทันที โดยไม่หยุดคิด ปิงฉุยเย่ในตอนนี้หน้าซีดนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้น โดยมีราชินีฉวนปิงช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ ในตอนนี้นางพ้นขีดอันตรายแล้ว แต่อาการบาดเจ็บที่จิตวิญญาณไม่สามารถฟื้นคืนได้ในระยะเวลาสั้นๆ ราชินีฉวนปิงกลัวว่าอาการบาดเจ็บนี้จะทำลายหน่อสำนึกรู้ของปิงฉุยเย่ หรืออาจทำให้นางไม่สามารถพัฒนาได้ตลอดชีวิต นั่นสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับปิงเว่ยเซียนจือ ซึ่งตอนนี้น้องสาวของนางไม่อาจเข้าร่วมงานชุมนุมต่อได้ในตาเย็นเยียบของปิงเว่ยเซียนจือเต็มไปด้วยจิตสังหารเข้มข้น นางต้องการท้าประลองเจ้าเฟิง นางต้องการแก้แค้นให้น้องสาว นางจะไล่ต้อนเจ้าเฟิงให้ฆ่าตัวตายให้ได้ นางจะบดขยี้เจ้าเฟิงให้ยับเยิน และต้องการทำลายพลังฝึกตนของเจ้าเฟิง การเอ่ยชื่อขอท้าประลองครั้งนี้ สร้างความตื่นตัวให้กับทั่วทั้งลานประลองชางกู ผู้ถูกเลือกทั้งอีก4คนต่างรับรู้ได้และเบนสายตาไปยังลานประลองเหนือ รูปปั้นหินรอบลานประลองดูราวกับมีชีวิตมากขึ้น กลิ่นอายพลังอำนาจเพิ่มสูงขึ้นอย่างไร้ที่สิ้นสุด พุ่งทะยานสู่ฟากฟ้า นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในเวลาเดียวกัน ชั้นเมฆได้ปรากฏเงาขึ้นซ้อนทับจากยู่ไหวเงานั้นส่องประกายสีเลือดเจือจาง มันคือภาพของมรดกจันทราชาติ เหล่าผู้สูงศักดิ์แห่งขอบเขตแก่นก่อกำเนิดร่างสันสถาน มรดกจันทราชาติถือเป็นอันดับที่3ใน4มหามรดก รองหัวหน้าสหพันธ์คิ้วมุ่นเข้าหากันเล็กน้อย รู้สึกได้ถึงความไม่ชอบมาพากล แม้คราวนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ ผู้ถูกเลือกปรากฏขึ้น5คน เหล่าอัจฉริยะดาราส่องแสงเจิดจ้า แต่เพียงรอบแรกของงาน วาสนามังกรไม่ควรมากพอที่จะดึงดูดมรดกระดับ4มหามรดก เงาสีเลือดที่ส่องประกายอยู่ท่ามกลางหมู่เมฆ เดี๋ยวก็ปรากฏ เดี๋ยวก็เลือนหาย อยู่ในสภาวะไม่มั่นคงทันใดนั้นเอง ภาพลวงตาของมือสีเลือดขนาดใหญ่ ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า เงามรดกจันทราชาติ ครูน เงามรดกจันทราชาติที่เพิ่งจะปรากฏขึ้นจางหายไปในทันที เหล่าผู้สูงศักดิ์จากสหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์อุทานออกมาอย่างตื่นตะลึง เบิกตากว้างมองภาพนั้น มรดกจันทราชาติถูกฉกไปต่อหน้าต่อตา พวกเขาชะงักงันหน้าซีดมองหน้ากันด้วยสีหน้าว่างเปล่า คนที่ทำเช่นนั้นได้จะต้องมีพลังใกล้เคียงกับราชาแห่งขอบเขตปราณเทวะ และต้องวางแผนเอาไว้ก่อน รวมถึงต้องมีความเกี่ยวข้องกับมรดกจันทราชาติอย่างมาก และใช้วิชาแห่งจันทราชาติในการฉกฉวยมันไป คนที่ตรงกับข้อกำหนดมีเพียงคนเดียวก็คือผู้นำลัทธิมารจันทราชาติ งานชุมนุมเซียนมังกรครั้งนี้กลายเป็นการตัดเย็บชุดแต่งงานให้ผู้อื่นไปเสียได้ แผนการของลัทธิมารจันทราชาติ รวมกับวิชาที่ใช้ล่อลวงทำให้มรดกจันทราชาติปรากฏขึ้น แสดงว่าจะต้องมีพวกมารจันทราชาติอยู่ที่ไหนสักแห่งในทวีป เพื่อเปิดมรดกจันทราชาติก้าวผู้สูงศักดิ์ต่างรู้สึกโกรธเคืองไม่พอใจ แผนการของผู้นำมารจันทราชาติสมบูรณ์แบบอย่างมากฉวยโอกาสในช่วงงานชุมนุมเซียนมังกรเปิดมรดกจันทราชาติทำให้สหพันธ์แดนศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่กล้าที่จะทำการผลีผลาม พวกเขาไม่คิดที่จะตามแต่กลับสงบใจดูแลงานชุมนุมต่อรอโอกาสที่มรดกความลับสวรรค์จะเชื่อมต่อกับทวีปซึ่งจะช่วยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของทวีปได้ ทั้งอย่างเหนือกว่ามรดกจันทราชาติหลายเท่าและมรดกจันทราชาติเป็นประโยชน์แต่กับผู้ที่ฝึกฝนในศาสตร์มารด้อยกว่ามรดกความลับสวรรค์และมรดกเจ็ดดาบ กรรมการอนุญาตให้ปิงเว่ยเซียนจือประลองกับเจ้าเฟิงแต่ต้องเว้นช่วงเอาไว้นาน3วันเพราะเจ้าเฟิงเพิ่งประลองไปทำให้ไม่สามารถที่จะรับคำท้าประลองของปิงเว่ยเซียนจือได้ในทันทีเจ้าเฟิงยังคงนั่งขัดสมาธิทำความเข้าใจและสร้างหน่อสำนึกรู้หน่อสำนึกรู้ของเจ้าเฟิงคือการหลอมรวมกันของแก่นแท้ของมรดกธรรมะกับอธรรมก็คือมรดกอัศนีและคัมภีร์บุปผาลึกลับการสร้างหน่อสำนึกรู้สำหรับผู้ฝึกตนในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงทั่วไปนับเป็นเรื่องที่ไม่แม้แต่จะกล้าคิดฝันการกระทำของเจ้าเฟิงแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการฉีกกฎเกณฑ์มันเป็นการกระทำที่อันตรายอย่างมากหากทำได้ไม่ดีจิตวิญญาณอาจพังทลายแตกสลาย ตอนนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังก้องขึ้นในหัวของเจ้าเฟิงมันคือเสียงของเถี่ยหมัวซึ่งเอ่ยแนะนำให้เขายอมแพ้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ใบหน้าของเถี่ยหมัวเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเจ้าเฟิงรับรู้ถึงความในได้อย่างรวดเร็วรองเจ้าลัทธิโลหะเลือดเอ่ยปลอบ อย่างหวังดี ข้ารู้ว่าเจ้าไม่ต้องการเช่นนี้ ต้องการที่จะปีนป่ายขึ้นไปอีก แต่พลังของผู้ถูกเลือกนั้นเหนือกว่าระดับของเจ้า อายุของเจ้านับว่าเยาว์วัยกว่าเมื่อเทียบกับเหล่าผู้ถูกเลือก และยอดอัจฉริยะส่วนมากนับ10 ปี ในทางกลับกัน ความสามารถของเจ้าในงานชุมนุมเซียนมังกรครั้งนี้ ก็ได้ทำให้นายเหนือผู้นี้พึงพอใจยิ่งนักแล้ว เจ้าเฟิงนิ่งอึ้งไปกับข่าวที่ผู้ถูกเลือกท้าประลองตนเอง เขาวิเคราะห์แล้วสรุปว่าโอกาสที่ตนจะชนะน้อยกว่า1 ใน 10 ส่วน และมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ในเสี้ยววินาที จากนั้นเจ้าเฟิงก็ผงกหัว แล้วเอ่ยตอบรับคำเตือนของเถี่ยหมัว แต่ตามกฎของการชุมนุม มีมรดกยู่ไหว้หลายมรดกเชื่อมต่อ คนที่มีตำแหน่งสูงกว่าจะได้รับสิทธิ์เลือกก่อน มรดกใหญ่บางมรดกสามารถเข้าไปได้หลายคน เจ้าเฟิงเองก็กลัวเหมือนกันว่าตนจะหมดโอกาสในการรับมรดก ตอนนั้นเองที่ลานประลองกลาง โมเทียนอี้และหยูเทียนห้าวเผชิญหน้ากัน คนหนึ่งคืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของทวีปเหนือ อีกคนคือหัวหน้าของเหล่าผู้ถูกเลือก โมเทียนอี้ทุ่มเทพลังทั้งหมดโดยไร้ซึ่งความลังเล พลังของเขาทำให้เหล่าอัจฉริยะรู้สึกทรมาน เจ้าเฟิงเองก็หนาวเยือก หยูเทียนห้าวใบหน้าเรียบเฉย วาดฝ่ามือหนึ่งออก มองไปยังอีกฝ่ายอย่างเหยียดหยาม ปึ้ง ร่างของโมเทียนอี้พลิกคว่ำกระอักเลือดออกมากลางอากาศหน้าซีด โมเทียนอี้ได้รับบาดเจ็บจากกระบวนท่าเดียวของหยูเทียนห้าว เขาทิ้งร่างลงบนพื้น เช็ดเลือดที่ไหลย้อยที่มุมปาก ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง เขาคิดว่าเขาพัฒนาขึ้นอย่างมาก แต่สุดท้ายกลับไม่อาจเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ใดได้ ในงานชุมนุมครั้งนี้ โมเทียนอี้เป็นคนแรกที่สามารถรับมือหนึ่งกระบวนท่าของหยูเทียนห้าวแล้วยังสามารถสู้ต่อได้ ถึงแม้จะสู้ต่อได้ แต่ร่างกายของโมเทียนอี้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส หากยังต่อสู้ในระยะประชิด อาจส่งผลกระทบถึงพลังภายใน ทั้งบาดแผลและพลังที่เหลือจะส่งผลต่ออันดับของเขาในตอนท้าย ทำให้พลาดมรดกยู่ไหวที่ดีไป เขาจึงตัดสินใจยอมแพ้อย่างรวดเร็ว หยูเทียนห้าวส่ายหัวเล็กๆ มีท่าทีผิดหวังเล็กน้อย เขาอายุเพียง 26-27 ปี เป็นอัจฉริยะที่โดดเด่น เพราะยังไม่เคยมีใครเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ ผู้ซึ่งเป็นบิดาเป็นหนึ่งใน9ผู้สูงศักดิ์ หยูเทียนห้าวมีพลังฝึกตนอยู่ในขั้นผู้วิเศษแท้ระดับสุดยอด เขาตัดสินใจไม่ทะลวงขั้นเข้าสู่ขั้นนายเหนือแท้ เพื่อให้งานชุมนุมในครั้งนี้มีความหมายต่อเขาบ้าง เพราะปิงเว่ยเซียนจือและแฝดไทหยุนจะยังมีโอกาสคุกคาม ตำแหน่งของเขาอยู่ เมื่อโม่เทียนอี้ยอมแพ้ ทุกคนก็หันความสนใจไปที่ลานประลองเหนือ ซึ่งกำลังจะมีการประลองของผู้ถูกเลือกที่เป็นฝ่ายท้าประลองเอง แก่นแท้ของมรดกฉวนปิงที่ปิงเว่ยเซียนจือได้รับมา มอบกายหยกฉวนปิงที่หายากยิ่งให้แก่นาง ส่วนฝ่ายถูกท้าประลองคือม้ามืดอันดับหนึ่งของลานประลองเหนือ ที่อาจนับได้ว่าเป็น1ใน3อันดับแรกของม้ามืดทั้งหมด เหล่าอัจฉริยะในลานประลองเหนือต่างคาดหวังในการประลองนี้ พวกเขากำลังคาดเดาว่าเจ้าเฟิงจะรับมือผู้ถูกเลือกได้สักกี่กระบวนท่า ซึ่งโดยส่วนมากคิดว่าน่าจะแพ้ตั้งแต่กระบวนท่าแรก หรือไม่ก็คงขอยอมแพ้ทันที อย่างมากที่สุดก็คงไม่เกิน3กระบวนท่า มีเพียงการที่เจ้าเฟิงสามารถสร้างหน่อสำนึกรู้ได้ทันเวลา จึงจะมีโอกาส แต่น่าเสียดายที่หน่อสำนึกรู้ของเขา แม้เข้าสู่ช่วงสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้ว แต่กลับพบแรงต่อต้านบางอย่าง หน่ออ่อนของหน่อสำนึกรู้จึงยังไม่ขึ้นรูปอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ต้องขึ้นประลอง ตอนนี้เจ้าเฟิงสามารถรับรู้ได้ถึงไอสวรรค์อัศนีแล้ว ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนไหวของเขาลื่นไหลขึ้นกว่าเดิม1เท่าตัว ปิงเว่ยเซียนจือยิ้มเยาะเย้ยอย่างรู้ทันว่าเจ้าเฟิงจะต้องขอยอมแพ้ แต่นางไม่ปล่อยให้เขามีโอกาส ร่างขาวเนียนส่งกลิ่นอายเย็นเยียบน่าหวาดกลัวออกมา สายเลือดส่งแรงกดดันจากสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่ บรรยากาศโดยรอบ ราวกับหยุดนิ่ง ทั่วทั้งร่างของเจ้าเฟิงราวกับตกอยู่ในหล่มน้ำแข็ง เลือดแทบจะจับตัวแข็ง ร่างกายสั่นสะท้าน ความเข้าตาจนแพร่กระจายไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจ เทียมหัวรับรู้ได้ถึงความผิดปกติ อุทานออกมาให้เจ้าเฟิงรีบยอมแพ้ แต่การโจมตีของปิงเว่ยเซียนจือรวดเร็วเกินไป ชั่วพริบตาเดียวความเย็นเยียบกัดกร่อนเกินธรรมดาแทรกซึมไปทั่วทุกมุม ในอากาศหนาวเหน็บร่างของเจ้าเฟิงแข็งค้าง ในใจเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ผ่านไปหนึ่งลมหายใจเจ้าเฟิงก็สูญเสียการควบคุมร่างกายไปโดยสิ้นเชิง ความเย็นแทรกซึมเข้าไปในจิตใจของเขา เจ้าเฟิงกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง สิ่งเดียวที่ยังเคลื่อนไหวก็คือดวงตาเทพเจ้า พลังสายเลือดขยับได้เล็กน้อยอย่างฝืดเคือง ปิงเว่ยเซียนจือยิ้มอย่างสนุกสนาน บนฝ่ามือของนางมีม่านหมอกเย็นเยียบโปร่งแสงขึ้น เจ้าเฟิงรู้โดยสัญชาตญาณว่าถ้ากลุ่มหมอกขาวในมือของปิงเว่ยเซียนจือโจมตีมาตัวเขาจะถูกแช่แข็งไปตลอดกาล กลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งไร้ชีวิตไปโดยถาวร หลังจากวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว เจ้าเฟิงก็สรุปได้ว่า ถ้าปิงเว่ยเซียนจือต้องการที่จะล้างแค้นให้น้องสาว วิธีการที่ดีที่สุดก็คือทำให้เจ้าเฟิงพิการ ไม่มีทางที่จะเข้าร่วมงานชุมนุมต่อได้ และต้องพลาดมรดกยู่ไหวไปเขาจึงกระตุ้นการโคจรของพลังสายเลือด ทำให้เกิดเงาร่างพล่าเลือนสง่างาม ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์น้ำแข็งที่แตกหักขึ้น ปริมาณความเย็นบนร่างกายของเจ้าเฟิงลดลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังจะกลับมาสู่สภาวะปกติ ปิงเว่ยเซียนจือก็อัดคลื่นความเย็นที่มากกว่าเก่าให้ล้อมร่างของเจ้าเฟิงเอาไว้ แต่ร่างของเจ้าเฟิงกลับเคลื่อนไหวออกจากจุดเดิมไปหลายสิบหลา เจ้าเฟิงกระตุ้นการโคจรของพลังสายเลือดด้วยดวงตาเทพเจ้า ร่างสง่างามบนบัลลังก์น้ำแข็งส่องแสงสว่างจ้ามากขึ้น ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างไม่พอใจ มันช่วยป้องกันเจ้าเฟิงจากความเย็น และดูดกลืนความเปลี่ยนแปลงความเย็นนั้นได้ ในตอนนี้เงาบรรพบุรุษสายเลือดของเจ้าเฟิงแข็งแกร่งขึ้นหลายส่วน ปิงเว่ยเซียนจือซัดฝ่ามือออกไป ทำลายเงาเย็นเยียบลงอีกครั้ง แช่แข็งร่างของเจ้าเฟิง ทำให้เขาสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหวไป ความจริงแล้วตอนนี้เจ้าเฟิงสามารถเอ่ยขอยอมแพ้ได้แล้ว เสียงของเขาสามารถส่งผ่านจิตได้โดยตรงไปสู่กรรมการ แม้ว่าจิตวิญญาณของเขาจะถูกกัดกร่อนด้วยพลังความเย็น แต่ดวงตาเทพเจ้าคือบริเวณต้องห้าม ไม่มีสิ่งใดสามารถรุกรานได้